นี่เป็นตา เขาเรียกตาอะไรนกเงี่ยว ก็ซื้อมา ตั้งแต่สมัย ทำชมพู่ทูลเกล้า แล้วก็มาทำชมพู่ ลูกแดง เพชรน้ำผึ้ง วันนี้ก็มาทำเผือก อันนี้น็อตที่ถอดมานะ เห็นแล้ว ก็คือทำตาม YouTube อันนี้เป็นตะกร้อ มาตะกร้อดูแล้วก็ มันยังดิ้นอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าลูกยางโอเคไหม ส่วน ไอ้ตัวนี้ ผลปรากฏว่าจระบีแห้ง แต่รื้อแล้วก็คงจะล้าง